ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญากรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนะครับคุณจิราพรตามชูกฤษณสุวรรณหรือว่าผอ.ปิ๋มครับสวัสดีครับผอ.ครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับฮะ
กรมคุ้มครองสิทธิ์เขาดูแลอยู่
แล้วในเคสแบบนี้ทำไงฮะเคสแรกก่อนนี้เลย
ไม่คืออย่างนี้ค่ะพอเกิดเหตุการณ์วันที่ 14อ่ะท่านรัฐมนตรียุติธรรมลงไปวันที่
ฮะ
15ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและท่านปลัด
ครับ
ก็สั่งการให้ทางพวกปิ๋มท่านอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิ์ลงไปแล้ววันนั้นอ่ะเรารีบเร่งรับคำขอ
อืม
ทายาทของผู้เสียชีวิตทั้งหมดเลยทุกรายแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอ่ะที่รักษาตัวค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลสีคิ้วกับโรงพยาบาลมหาราช
อืม
ทางเราก็ไปรับเคสและเป็นเคสหนักทั้งนั้นเลยที่อยู่มหาราชอะค่ะ
อืม
ประมาณ13รายที่บาดเจ็บ
ครับ
แต่ว่าของคุณแม่ค่ะ
อืม
หลังจากเกิดเหตุอะค่ะคุณแม่เข้ารักษาโรงพยาบาลที่ไหนไหมคะ
สีคิ้วครับ
สีคิ้วใช่ไหมคะตอนนั้นที่สีคิ้วอะอยู่ตอนที่ปิ่มมันไปรับอะนะคะไม่กี่
อีคิว
ครับ
รายที่ยังรักษาตัวคุณแม่ออกมาก่อนใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับคิดว่าน่าจะออกมาก่อนเพราะว่าคือด้วยความที่คนมันเยอะแล้วก็ค่อนข้างวุ่นวายครับแล้วก็คือ
ค่ะ คุณแม่บาดเจ็บตรงไหนนะคะบาดเจ็บในรายละเอียดอะค่ะ
ทั่วร่างกายเลยครับ
อ๋อแต่ออกจากโรงพยาบาลก่อน
ที่หนักๆก็มีเข่าแล้วก็หัวที่ได้รับกระทบกระเทือน
และตอนนี้คุณแม่อยู่ที่ไหนนะคะอยู่ที
ตอนนี้น่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลพ่ระมงกุฎเพราะว่าไปดูแลหลานที่
พระมงกุฎที่กรุงเทพใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้เดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่ทางปิ่มอะค่ะเราอาจจะรับจากกรุงเทพ
ครับ
แล้วเดี๋ยวส่งต่อไปที่พื้นที่เกิดเหตุอนุมัตินะคะแต่ว่าก็จะเป็นเคสของคุณแม่ที่ออกจากโรงพยาบาลก่อนแต่ตอนที่ยุติธรรมลงไปอะค่ะนโยบายของท่านผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมให้รับให้หมดที่ยังอาการหนักด้วยแล้วก็ทายาทที่เสียชีวิตที่ไปพิสูจน์ศพเลยด้วยเราก็เลยรับมาทั้งหมดอะ43ราย
อืม อืม นี่ต้องอาการหนักอย่างเดียวหรือเปล่าอาจารย์หรือว่า
ตอนนี้ถ้าเป็นคุณแม่ออกมาและมารักษาตัวที่โรงพยาบาลอื่นถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อาจจะเป็นอาการที่ค่อนข้างที่จะมีภาวะอาการที่ ยังต้องรักษาค่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องยื่นคำขอไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวการพิจารณามันก็จะอยู่ที่อนุกรรมการแต่เบื้องต้นนะทางเราจะช่วยผู้บาดเจ็บที่มีความเสียหายนะคะมีความเสียหายก่อนแต่ก็จะมีในลักษณะของบางคนที่เจอค่ะที่ไม่ได้รับความเสียหายอย่างเช่นตกใจอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ต้องดูในสาเหตุของความเสียหาย
อืม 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 อืม
ในรายละเอียดของความเสียหายเป็นหลักแต่ว่าเบื้องต้นอาจจะต้องยื่นคำขอไว้ก่อนนะคะเพราะตอนนั้นทางยุติธรรมเราลงไปเลย
ครับ
หลังจากเกิดเหตุ1วันค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้เราจะยุติธรรมจังหวัดนครราชสีมานะคะจะประชุมพรุ่งนี้แล้ว
อืม
ในล็อตแรกก่อนในล็อตแรกที่รับมาแล้วเคสหนักๆหมดเลย
ครับ
แล้วก็เคสที่เสียชีวิตก็คือวันที่22บ่าย
อืม
แต่ของเคสของคุณแม่น้องไม่เป็นไรตอนนี้คุณแม่รักษาตัวอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แล้วก็ยังอยู่โรงพยาบาลไหมคะ
ใช่ครับคือออกจากโรงพยาบาลวันนี้ยังไม่ได้ตรวจเพราะว่า
พี่แนะนำว่าถ้าการรักษาพยาบาลหรือเป็นผู้บาดเจ็บอะ
อืม
ถ้ารักษาจนแล้วเสร็จอะจะได้ค่าตอบแทนที่มาก
ครับ
ในการช่วยเหลือรอรักษาเสร็จก่อนแล้วก็มายื่นแต่อย่าเกิน1ปี
ครับ
แต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดไม่สบายใจเดี๋ยวพี่มีเจ้าหน้าที่รับไว้ก่อน เพราะว่าเจ้าหน้าที่เราก็คิดว่าวันนี้น่าจะมีรายที่ยังตกหล่น
ครับ
นะคะเราก็เร่งรับแต่ฝากประชาสัมพันธ์หน่อยค่ะว่า
ฮะ ยังไงฮะ
ผู้บาดเจ็บที่เกิดกรณีเครนถล่มในโคราชนะคะถ้ายังไม่ได้ยื่นคำขอท่านอยู่ที่ไหนให้ไปยื่นที่ยุติธรรมจังหวัดที่จังหวัดนั้นเลยไม่ต้องวิ่งไปที่โคราช
ฮะ ฮะ
ครับ
อาศัยอยู่ที่ไหนก็ยื่นที่นั่นได้เลย
ไปที่ยุติธรรมจังหวัดของจังหวัดนั้น
ของจังหวัดนั้นๆที่ท่านอาศัยอยู่ค่ะเราให้บริการแบบนั้นนะคะไปยื่นที่นั่นแล้วเดี๋ยวทางสมมติกรุงเทพรับก็จะส่งไปหาพื้นที่เกิดเหตุอนุมัติพิจารณาค่ะ
อย่างที่เรา ครับ โอ้นี่คือ
ค่ะ ค่ะ
ทางของผอ.ปิ๋มนี่มารายการถกไม่เถียงก่อนหน้านี้หลายต่อหลายครั้งก็เข้ามาช่วยเหลือเรามาตลอดเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคส
แล้วก็ไม่ใช่เครนนี่ที่ทางยุติธรรมรับแล้วนะคะเครนพระราม2เรารับแล้วด้วย
ครับ
หมดแล้วค่ะขาดอยู่รายหนึ่งที่อยู่เพชรบูรณ์แต่ตอนนี้เพชรบูรณ์ก็รับหมดแล้วเรียบร้อยค่ะ
ได้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะยังอยู่กับท่านผอ.ปิ๋มนะครับ จากกระทรวงยุติธรรมนะฮะกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับคุณผู้ชมครับโอเค
ยุติธรรมยังต้องรอผลคดี
ของยุติธรรมต้องรอผลคดี
รอผลคดีค่ะผลคดีว่า
ใช่ใช่ใช่
มีคนกระทำให้เกิดเหตุอะค่ะ
อันนี้ในเคสนี้อยู่ภายใต้การดูแลของกรมคุ้มครองสิทธิแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้เพิ่มของยุติธรรมค่ะอีกละถ้าเป็นผู้เสียชีวิตก็อีก200,000ค่ะเลยประมาณถ้าเป็นผู้บาดเจ็บก็ตามอาการค่ะ
ครับ
แล้วถ้าสมมุติแจ้งข้อกล่าวหาแล้วถูกไหมคะเป็นคดีอาญาก็จะได้ของยุติธรรมเพิ่มอีก200,000ในรายที่เสียชีวิตแล้วก็รายที่บาดเจ็บตามอาการบางคนได้
ถูก ใช่
50,000 ถึงเกือบ 200,000 ก็มีถ้าทุพพลภาพหรืออาการหนักค่ะ
เพราะว่าสำคัญกว่าที่พี่ปิ๋มบอกเลยนะครับท่านผอ.บอกเรื่องนี้พี่ทินคือหลังจากที่ตำรวจแจ้งข้อหาแล้วเนี่ยตำรวจก็ต้องมีรีบสรุปความเห็นว่าตัวผู้เสียหายเนี่ยไม่ได้มีส่วนในการกระทำความผิดจะออกใบแจ้งสิทธิ์ให้ไอ้ใบนี้คือใบเบิกเงินให้กับตัวผู้เสียหายทายาทเขาเมื่อคุณไม่ให้เขาเขาจะเบิกเงินกับกรมคุ้มครองสิทธิ์ได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรมผอ.ปิ๋มเขารออยู่แล้วครับรอที่จะเยียวยารอให้จ่ายแต่เขาต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยฟ้องเป็นคดีก่อนเขาถึงจะปล่อย
อาญา เงิน
เงินออกไปช่วยเหลือได้ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญากรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านจิราพร ตามชูกฤษณสุวรรณ หรือว่าท่านผอ.ปิ๋มนะครับซึ่งท่านผอ.ปิ๋ม นะก็ให้ความกรุณาความเมตตากับรายการถกไม่เถียงเป็นระยะระยะมาตลอดตั้งแต่ที่เราทำรายการมานะฮะช่วยเหลือชาวบ้านการดำเนินคดี ยังไม่เกิด
ถูก
ต้องให้เกิดการดำเนินคดี
ครับ
ทางด้านของผอ.ปิ๋ม
ครับ
เงินที่จะรอช่วยเหลือเยียวยาจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเนี่ยพร้อมที่จะออก
ครับ
พร้อมที่จะออกอยู่แล้วถูกต้องแต่มันต้องเป็นการดำเนินคดีที่ ผู้ที่ได้รับผลกระทบไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีอาญา ถูกต้องไหมฮะในกรณีนี้เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอยู่แล้ว
ค่ะแล้วก็ต้องเป็นการดำเนินคดีอาญาแล้วตอนนี้เราประสานกับทางท่านยุติธรรมจังหวัดนครราชสีมาท่านจะมีหนังสือไปถึงทางพนักงานสอบสวนนะคะทางตำรวจว่าตกลงคดีเป็นยังไงเพราะเราจะประชุมพรุ่งนี้ตาม
ครับ ครับ
อ๋อ
นโยบายของท่าน ผู้บริหารนะคะว่าให้ประชุมพรุ่งนี้
ประชุมพรุ่งนี้เคสนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้ 13:30
งั้นผมบอกได้เลยครับว่าตำรวจยังไม่ดำเนินคดีครับ เพราะตามผู้กำกับบอกไงฮะว่ายังไม่ได้ดำเนินคดีเพราะแกยังรวบรวมหลักฐานอยู่ ถูกไหมฮะ
อ๋อ
<laughs> ผมไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้ท่านผอ.ประชุม
<laughs> เพราะว่า ทางท่านยุติธรรมจังหวัดทำหนังสือเชิญอนุกรรมการประจำจังหวัดซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่ามีแพทย์มีผู้บังคับการตำรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหล่านี้เป็นท่อนที่เป็นอนุค่ะก็คือเราเชิญหนังสือออกไปแล้วประมาณ
ครับ ครับ
บ่ายโมงครึ่งอะค่ะพรุ่งนี้
ครับ ครับ
นะในรายที่เราเก็บเราสามารถเก็บมาได้ในวันที่เราเกิดเหตุนะคะหลังเกิดเหตุแล้วส่วนของน้องไม่ต้องกังวลค่ะเก็บเพิ่มประชุมต่อกันได้ค่ะ
โอเค ครับ
ขอความอนุเคราะห์ท่านผู้การค่ะเพียงแค่ท่านผู้การให้พนักงานสอบสวนนะคะแจ้งสิทธิ์ตามแบบที่เราเคยตกลง
แจ้งสิทธิ์
MOU กันกับผบ.ตร.ค่ะในแบบแจ้งสิทธิ์นะคะจะวิเคราะห์ว่าผู้เสียหายไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเราก็จะได้ประชุมพรุ่งนี้บ่ายครึ่งอะค่ะเพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่เขาเสียชีวิตและบาดเจ็บก่อนนะคะท่านผู้การนะคะ ค่ะเพราะว่าทางเราเองจะไม่ได้รอผลการสอบสวนเพราะว่าเรารู้ว่าใช้เวลาค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทางผอ.ทำงานเต็มที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างเต็มที่ตอนนี้รออย่างเดียว รอ
ผลของคดี
ผลของคดี
ค่ะ
นะ
ผลของคดี
ฟ้อง ไม่ฟ้องแจ้งยังไงก็ว่ามา
ดำเนินคดีอาญา
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมครับก็ อยากจะ ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เครนถล่มนะฮะรวมถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณต้อมขอบคุณอาจารย์สงกรานต์สำหรับข้อมูลทางกฎหมายและแน่นอนขอบคุณท่านผอ.ปิ่มนะฮะที่ ท่านกรุณาและเมตตากับรายการเรามาโดยตลอดในการที่จะช่วยเหลือสังคม นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามด้วยนะฮะขอบคุณครับท่านผอ.ครับขอบคุณต้อมครับ
สวัสดีครับมาครับ
การหอมครับ
ครับ
ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาตั้งศูนย์แต่ศูนย์นี่จะรวมอยู่ทุกหน่วยทั้งหน่วยที่พิสูจน์อัตลักษณ์ของตำรวจ
ครับ ครับ ครับ
หน่วยที่ในส่วนเยียวยาของยุติธรรม
ครับ
แล้วก็จะมีของทางหน่วยที่มีนักท่องเที่ยว2รายค่ะที่เสียชีวิตด้วย
อืม
อืม
ก็คือของเยอรมันกับของเกาหลีนะคะก็จะมีหน่วยของทางกระทรวงการพัฒนากระทรวงท่องเที่ยว
อืม
อืม
แล้วก็มีของทางมหาดไทย
ครับ
ที่จะมาเช็คประวัติว่าเขามีญาติอะไรเพราะอย่างที่บอกอะค่ะเหมือนน้องซุนพูดเมื่อกี้อะค่ะ
อืม
ศพบางศพหลายศพกระจัดกระจายอะค่ะ
ครับครับ
อืม
กระจัดกระจายค่อนข้างเยอะเพราะว่าค่อนข้าง แบบค่อนข้างหนักอะค่ะ
ครับ
ทั้งถูกเผาด้วยบางศพอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อือฮึ
เขาก็ต้องพิสูจน์อัตลักษณ์ก่อน
อือฮึ
ก็จะมีหน่วยที่มาดูทะเบียนราษฎร์ว่าใครเป็นญาติอันนี้ค่ะจะศูนย์เขาจะรวมโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านให้ตั้งแล้วก็มีท่านตำรวจก็มาเก็บพยานหลักฐานเก็บอะไรต่างๆเก็บจากญาติจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็น อืม แล้วศูนย์สอบปากคำผู้เสียหายทายาทมีไหมตำรวจมีทำไหม
ศูนย์สอบปิ่มเห็
มีสอบสวนไหม
นอยู่ค่ะแต่ว่าไม่ถึงกับเหมือนเก็บข้อมูลเก็บพยานหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าถ้าศูนย์อย่างอื่นนะคะค่อนข้างเร็วอันนี้เราต้องชื่นชมกับจังหวัด
อืม อืม
นะคะ